คนเชื่อว่ามันน่าจะทำกำไรได้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายพอเข้าไปซื้อก็คือติดดอยฮะ แล้วมันก็จะร่วงลงมาราคาก็จะร่วงลงมา ตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมอยู่ขอบเหวว่ากำลังก่อตัวเป็นฟองสบู่ แต่ไม่ถือว่าฟองสบู่สุดกู่ ตอนนี้ครับอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับการลงทุนก็เป็นไปได้ สิ่งที่คุณ Ray Dalio พยายามจะบอกครับ ตอนนี้ฟองสบู่มันเริ่มฟีบลงแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่ามันยั่งยืนนะ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในภาพรวมยังคงมีราคาเหนือกว่ามูลค่าจริงอยู่ด้วยซ้ำ ประวัติศาสตร์บอกเราว่าเมื่อฟองสบู่เริ่มแตก ราคาเหล่านี้จะตกลงไปต่ำกว่าที่เป็นแทนที่จะกลับไปราคาเดิม
Executive Espresso.
ดัชนีชี้วัดว่าฟองสบู่เกิดขึ้นแล้วจริงหรือไม่จาก Ray Dalio ผมเชื่อว่านักลงทุนทุกท่านหรือว่านักธุรกิจนะครับก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าคำว่าฟองสบู่แตกฟองสบู่ฟีบมันคืออะไร เอาเป็นคำแบบง่ายๆเลยที่เราเข้าใจกันก็คือไอ้ตัวผลตอบแทนหรือว่าตัวราคาของหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันไม่ยั่งยืนคือใช้คำว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะราคาสูงสักขนาดนั้นแต่คนเชื่อว่ามันน่าจะทำกำไรได้ไปเรื่อยๆสุดท้ายพอเข้าไปซื้อก็คือติดดอยฮะเพราะว่าดอยนั้นมันสูงที่สุดไงครับแล้วมันก็จะร่วงลงมาราคาก็จะร่วงลงมาก็มีหลายเหตุการณ์นะครับที่เราทราบกันดีว่าฟองสบู่คืออะไรไม่ว่าจะเป็นช่วงฟองสบู่ ดอท คอม อันนี้ถือว่าลือลั่นที่สุดนะครับในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ จนข้ามมาสู่ปี สองพัน นะครับหรือว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องฟองสบู่ของดอกทิวลิปอะไรอย่างนี้ในประวัติศาสตร์นะครับถ้าในปัจจุบันหลายคนก็จะบอกว่าคริปโตเคอเรนซีฟองสบู่แตกไปแล้วเพราะว่าราคาที่เราเคยเห็นขึ้นไป หกหมื่น กว่าดอลลาร์เนี่ยตอนนี้มันลดลงมาแล้วอยู่ในระดับ สองหมื่น สามหมื่น อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแนวคิดนะครับสิ่งที่อยากจะชวนคุยในวันนี้พอดีว่าทีมงานของผมเองเนี่ยได้ไปค้นเจอบทความอันหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจมากจากคุณ Ray Dalio ซึ่งเป็นเจ้าของกองทุน Bridgewater นะครับทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผู้เขียนหนังสือ Principle หรือว่า The Changing World Order ที่ผมเคยสรุปให้ฟังไปแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปตรวจสอบข้อมูลในเชิงประวัติศาสตร์แล้วทำมาเป็นดัชนีชี้วัดในแบบของเขาเองผมต้องใช้คำว่าในแบบของเขาเองเพราะว่าเขาไม่บอกด้วยครับว่ามาตรวัดคืออะไรเนี่ยละบางครั้งเขาใช้เป็นเปอร์เซนไทล์มากกว่าถามว่าเปอร์เซนไทล์คืออะไรเขาเอาไปเทียบครับเปอร์เซนไทล์นี้กับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในตอนนั้นก็เกิดฟองสบู่แตกเช่นเดียวกันเขาไปเทียบครับกับในช่วง ดอทคอม บูม เช่นเดียวกันคือเทียบกับประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นผมต้อง disclaim ไว้ตัวโตๆก่อนว่าอันนี้เป็นดัชนีจากคุณ Ray Dalio หก ดัชนีชี้วัดว่า เราอยู่ในฟองสบู่แล้วจริงหรือไม่ โดยที่เทียบกับในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของตลาดสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเก็บสถิติกันดีจริงๆนะฮะ ถ้าเราดูเนี่ยเขาเก็บสถิติกันค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะเล่าต่อผมลองอัปเดตตัวดัชนีหุ้นสำคัญสำคัญของสหรัฐให้ทุกท่านได้เห็นภาพแล้วกันนะครับ เอาแบบ year to date แล้วกันนะฮะ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา อย่างดาวโจนส์มีการปรับตัวลดลง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนาะลดลงไปราว สิบสามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ นะครับ ซึ่งหุ้นเทคโนโลยีอยู่ในนั้นเยอะนะฮะ ลดลง ยี่สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ครับก็ปรับตัวลดลงมากว่า สามสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันคือฟองสบู่แตกหรือฟองสบู่ฟีบ หรือจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ อันนี้ผมว่าแล้วแต่นิยามของคน ผมคุยกับนักเศรษฐศาสตร์หลายท่าน หลายท่านก็บอกว่านี่คือฟองสบู่แตกไปแล้ว บางคนก็บอกว่ามันแค่ฟีบเฉยๆ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับ แต่วันนี้อยากให้รู้ถึงมุมมองของคุณ Ray Dalio อ่ะ งั้นเราลองไปดูว่าเขาใช้ดัชนีนี้อย่างไร ไอ้หกดัชนีนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าดัชนีฟองสบู่เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เขาใช้เฝ้ามองดูสถานการณ์ของตลาดต่างๆ ซึ่งในขณะนี้กลายเป็นดัชนีที่เขาเนี่ยใช้มาดูแทบทุกตลาดที่บริษัทของตัวเองนั้นดูแลอยู่หรือลงทุนอยู่ ภาวะฟองสบู่ในมุมมองของเขาก็คือภาวะที่ราคามันพุ่งขึ้นสูงอย่างไม่ยั่งยืน โดยเขาใช้เกณฑ์หกอย่างในการวัดดังนี้ครับ หนึ่ง ราคาของสินทรัพย์นั้นแพงกว่ามาตรฐานที่เคยเป็นหรือไม่ ก็คือถ้าเป็นในเชิงของตลาดหุ้นก็คือ พี อี ถูกไหมครับ คือเอ้ยมันแพงเกินไปแล้วหรือเปล่า โอ้ พี อี นี่เป็นร้อยเท่าหรืออะไรแบบนั้น หรือว่าการนำเอามูลค่ากระแสเงินสดในปัจจุบัน ในระยะเวลาหนึ่งมาเทียบกับอัตรากำไรของสินทรัพย์นั้นๆ เฮ้ย มัน มันมากเกินไปหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า มันแพงไปแล้ว อันที่สองครับ ต้องใช้คำว่าผลตอบแทนในตลาด ก็คือตัว ตัว yield ที่เราได้เวลาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะฮะ มันน้อยเกินไปหรือเปล่า ในสภาวะที่ไม่ยั่งยืน อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปเทียบกับพวกบอนด์ยิวนะครับ โดยเฉพาะพันธบัตร สิบ ปีของสหรัฐแบบนี้เป็นต้น หลายคนทราบอยู่แล้วว่าพันธบัตรเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัย ก็คือผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงมาก ระดับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไป ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ หรือว่า บิตคอยน์ หรือสินทรัพย์อื่นๆเนี่ย แล้วผลตอบแทนที่ได้มันยังต่ำกว่าอีก หรือว่ามันไม่ยั่งยืน เพราะว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันต่ำเนี่ยแสดงว่าเราลงทุนในพันธบัตรก็ดีกว่าถูกไหมฮะ แต่การไปลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงมันยังต่ำอยู่ แสดงว่าหุ้นของตลาดนั้นเนี่ยมันอาจจะอัพไซด์มันเริ่มจำกัดแล้ว คือมันพุ่งขึ้นสูงแล้ว อาจจะขึ้นสูงมากกว่านี้ยากแล้ว อันนั้นก็เป็นอันที่สองนะครับ อันที่สามครับ มีผู้ซื้อหน้าใหม่เข้ามาในตลาดเพิ่มมากแค่ไหน อันนี้ง่ายเลยครับ ก็คือคนมาเปิดบัญชีใหม่นั่นแหละครับ คนที่ไม่เคยอยู่ในตลาดมาก่อน แล้วจู่ๆก็เข้ามาเยอะมาก อันนี้เราก็จะเห็นภาพนะครับ ตอนช่วงโควิด สิบเก้า เนาะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีคนเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับ เช่นเดียวกับตลาดคริปโตเคอเรนซี สี่ ครับ ผู้คนมีความตื่นตัวกับตลาดนี้มากแค่ไหน ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า how broadly bullish is sentiment ก็คือคนที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วเนี่ยมีความตื่นตัว ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน มี transaction เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ห้า ครับ มีการใช้เงินกู้ยืมมาเพื่อซื้อมากน้อยแค่ไหน หรือมีการ leverage มากน้อยเพียงใดนี่ตรงไปตรงมาเนาะ leverage เพื่อมาลงทุน หก ครับ มีการขยายการซื้อขายล่วงหน้าคือ forward option อันนี้ก็คือคนคาดการณ์ว่าในอนาคตราคาเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ก็เลยมีการซื้อ forward option เอาไว้ เช่นการสร้างโกดังด้วยนะฮะ หรือว่าการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าราคาสินค้าโภคภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเก็งกำไร หรือการป้องกันความผันผวนของราคาในอนาคต คือคาดการณ์ในอนาคตมากน้อยแค่ไหน ถ้ามันมีมากมันก็แสดงว่าคนคงคาดหวังว่าราคาน่าจะขึ้นไปสูงจนเกินไปหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้น หก ดัชนีนี้ครับ เป็น หก ดัชนีนะครับที่เขาประมวลมาจากตัวเลขสถิติ รวมกันจนเป็นเกณฑ์ต่างๆในตลาดหุ้น แล้วเขาก็จะนำเกณฑ์ต่างๆนี้ไปวัดกับหุ้นแต่ละตัวที่เขาดู คือดูเป็นรายตัวด้วย หลังจากนั้นก็จะรวบรวมเกณฑ์เหล่านี้ครับเข้าด้วยกัน กลายเป็นตัวชี้วัดที่นำไปดูในแต่ละหลักทรัพย์ ก่อนที่จะนำไปดูตลาดหุ้นรวมทั้งตลาด เราจะเห็นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นตลาดหุ้นสหรัฐปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับในปีไม่ว่าจะเป็น สองพันเจ็ด ช่วงซับไพรม์นะครับ หรือว่า dot-com bubble ช่วงประมาณปี สองพัน หรือว่าช่วง หนึ่งเก้าสองศูนย์ เลย ช่วงที่มันมี The Great Depression คือทั้ง สาม ช่วงนี้ที่มันมีเหตุการณ์วิกฤตทางตลาดหุ้นวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็คือมันมันบูมเกินไปจนมันล่มสลายลงมาจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ เราก็จะเริ่มเห็นภาพมากขึ้น เขาก็เอาเกณฑ์เหล่านี้นะฮะไปวัด แล้วก็ตีออกมาว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็น bubble หรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นใน หก ดัชนีนั้น เดี๋ยวผมจะเจาะไปทีละอันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเขาวัดอย่างไร ผมย้ำอีกครั้งเขาวัดเป็นเปอร์เซนต์ไทเขาไม่ได้เป็นดัชนีให้เราเห็นว่ามันคืออะไร เพราะเขาเทียบกับในอดีตในประวัติศาสตร์อ่ะลองไปดู หนึ่งเก้าสองศูนย์ จะเห็นได้ว่าแทบจะทุกดัชนีเลยครับ หก ดัชนีที่ผมพูดไปทั้งหมด สีแดงหมดเลยก็คือ bubble หมดเลยนะครับ ยกเว้นข้อที่ หก นะครับ forward option เนี่ยฟองสบู่เพิ่งเริ่มก่อตัว แต่ถ้าไปดู dot-com bubble นะครับ อันนี้ โอ้โห bubble หมดเลยครับ หก ดัชนีทั้งหมดเลย อันนี้ชัดเจน เพราะตอนนั้นตลาด crash หนักมาก สองพันเจ็ด ครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยก่อนที่จะเกิดไอตัววิกฤตซับไพรม์เนี่ยตลาดมันเริ่มบูมแล้วจากไอตัวอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆ หรือว่าการที่เอาผลิตภัณฑ์ต่างๆมา bundle กันอะไรแบบนั้นนะฮะ จะเห็นได้ว่าดัชนีตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่สองนะครับก็คือราคาของสินทรัพย์เนี่ยมันแพงเกินไปหรือเปล่า รวมทั้งผลตอบแทนที่ได้มันน้อยเกินไปแบบไม่ยั่งยืนหรือเปล่าเนี่ยเขาตีออกมาว่า no bubble คือ สอง อันนี้ถือว่าไม่เป็นฟองสบู่แบบนี้เป็นต้น หรือว่าในตลาดทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นได้เลยว่าดัชนีที่ หนึ่ง เขามองว่าเกือบเป็นฟองสบู่ ดัชนีที่สองเขามองว่าไม่เป็นฟองสบู่ ส่วนอันที่สามกับอันที่สี่คือมีผู้เล่นเข้ามาในตลาดมากกับ sentiment เขามองว่าฟองสบู่เริ่มก่อตัวแบบนี้เป็นต้น ส่วนเรื่องของ leverage หรือการกู้ยืมมาเขามองว่าเกือบเป็นฟองสบู่ และก็เรื่อง forward option ไม่เป็นฟองสบู่นะครับ อันนี้คือ total market ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าไปดูเรื่องของ emerging tech อ่ะเขาแยกไว้ให้ด้วยอย่างที่บอกเขามีหลายดัชนีนะ หุ้นรายตัวก็มี รวมเป็นกลุ่มสินทรัพย์ก็มี ทั้งตลาดก็มี ถ้าเป็น emerging tech ย้ำอีกครั้งว่านี่คือภาพในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าดัชนี หนึ่ง กับ สอง เป็นฟองสบู่ที่เริ่มก่อตัว ส่วน สาม สี่ ห้า เป็นฟองสบู่เรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้ผมเอามาให้เห็นภาพรวมกับว่ามันมีประโยชน์ยังไงในการประเมิน เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีนี้ด้วยนะครับว่าเขามองว่าอย่างไร เพราะนี่คือสิ่งที่เราอยากรู้ที่สุดถูกไหมเราจะได้ประเมินหรือวางแผนกันถูกนะครับ กล่าวโดยสรุปครับบอกได้ว่าหากนำเกณฑ์วัดค่าฟองสบู่ทั้ง หก ข้อมาวัดผลโดยรวมของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา พบว่าอยู่ในตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบเจ็ด คือเอา หก อันนั้นมารวมกันหมด ซึ่งผมย้ำอีกครั้งเขาวัดในเชิงประวัติศาสตร์ ตอนฟองสบู่แตกปี สองพัน และปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เกณฑ์รวมทั้งหมดอยู่เปอร์เซนไทล์ที่ หนึ่งร้อย ก็แสดงว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมายังไม่ถึงขั้นปี สองพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คือเป็นฟองสบู่แหละ แต่ไม่ถึงกับแบบ bubble แบบแตกโพะเลย บางคนก็เลยบอกว่าเป็นฟองสบู่แบบฟีบๆ มีการเจาะลมบ้างอะไรแบบนั้นก็แล้วแต่คนจะพูดไปนะครับ อันนี้คือภาพที่เห็นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีนี้เราลองมาดูการอ่านรายตัวกันบ้างดูดีกว่า เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าแต่ละดัชนีเนี่ยถ้าเราไปดูนะฮะในภาพเนี่ยโดยเฉพาะในตลาดหุ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นยังไงเมื่อกี้คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ คุณ Ray Dalio ก็ทำข้อมูลน่าสนใจครับ เขาเอาเฉพาะหุ้นรายตัว หรือกลุ่มหุ้นบางกลุ่มมาวิเคราะห์ให้เราดูครับว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าเอาเกณฑ์ทั้ง หก ข้อครับไปจับนะฮะ เช่นบริษัทเทคโนโลยี เราก็จะอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่าง แล้วก็เอาไปดูภาพรวมของจำนวนหุ้นด้วย อย่างเช่นเขาลองเทียบให้เราดูครับว่าภาพของ top บริษัท หนึ่งพัน บริษัทชั้นนำของสหรัฐ เทียบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มาเลยนะครับ จนมาถึงช่วงประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ คือ range ในในช่วงเวลายาวนาน แล้วทำเป็นกราฟออกมาดูนะครับว่าใน หนึ่งพัน บริษัทชั้นนำของสหรัฐ มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เข้าข่ายว่าน่าจะเป็นฟองสบู่อ่ะลองไปดูฮะ เราจะเห็นเลยครับ เอา top หนึ่งพัน company นะฮะ จะเห็นเลยว่าถ้าเราดูช่วงใน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เห็นไหมครับ ไล่มาแต่ หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ย เริ่มมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มสูงขึ้นและไล่ลงมาเนี่ย เป็น หนึ่ง เป็น สอง อาจจะลงไปบ้างนิดหน่อย แต่พอเข้าสู่ช่วงปี สองพัน ปุ๊บ โอ้โห ทันทีฮะ ส สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือแสดงว่าใน หนึ่งพัน บริษัทมีถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บริษัทอะไรอย่างนั้นแล้วกัน ที่เข้าข่ายฟองสบู่ฮะ อ่ะ อันนี้เห็นภาพเนาะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีนั่นแหละที่เราจะได้เห็นภาพมากขึ้น พอมาถึงยุคใกล้ๆกับปัจจุบันก็จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เห็นไหมฮะ เริ่มเห็นภาพแล้ว มีอีกอันนึงครับ เมื่อกี้คือพันบริษัท เราลองไปดูแค่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บ้างนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดัชนีอันนี้ว่าใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เข้าข่ายฟองสบู่ ถ้าในช่วงประมาณปี สองพัน เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ถือว่าสูงนะ แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พอมาดูในยุคปัจจุบันครับ จะเห็นได้ว่าลดลงไปค่อนข้างมาก จาก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ลดไปค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นนะครับว่ากลุ่มที่เป็นหุ้นฟองสบู่หรือบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ใน หนึ่งพัน บริษัทชั้นนำหรือเปล่า หรือมันอยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เขาพยายามจะเทียบให้เราเห็นนะครับ ทีนี้มันมีกราฟหนึ่งครับที่น่าสนใจเหมือนกัน เขาเทียบ performance ว่ากลุ่มหุ้น สอง กลุ่มนะ กลุ่มแรกคือ top ห้าร้อย กลุ่มที่สองคือ Bubble Company คือเอามา เอามาจับตะกร้าเดียวกันเลย แล้วเทียบผลตอบแทนของนักลงทุนเป็นอย่างไร คุณจะเห็นนะครับว่า โอ้โห ดูสิฮะ กราฟสีแดงครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีใครได้ผลตอบแทนไปบ้างครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาก็เยอะนะฮะ ใครซื้อหุ้น Tesla ไป ซื้อหุ้น โอ้โห ซูม อะไรพวกนี้นะ ขึ้น โอ้โห ถล่มทลายนะ สูงมากเลยใช่ไหมครับ ในขณะที่ถ้าเป็น top ห้าร้อย เนี่ย กราฟมันก็จะอยู่ในระดับเนี่ย ไม่ได้สูงแบบเวอร์วังนะ สีน้ำเงินก็จะเห็น แต่อย่าลืมครับ กราฟนี้มันสิ้นสุดช่วงประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ช่วงประมาณต้นต้นปีเอง มันยังไม่ข้ามมาสู่ปลายปีและ สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวผมจะมีกราฟที่มันลากเส้นต่อครับว่าใครออกไม่ทันบ้าง มันตกลงมาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นนะครับว่าดัชนีทั้งหมดเนี่ยพอมันมาดูอีกเลนส์หนึ่งเป็นในแง่ของตะกร้าหุ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดมากขึ้น ทีนี้ผมจะลองเจาะไปดูในแต่ละดัชนีในเหตุการณ์จริง สองพันยี่สิบเอ็ด เอา สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูใน สองพันยี่สิบสอง ว่ามันเป็นยังไง เราจะได้เริ่มเห็นภาพว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไร ตลาดหุ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าข้อแรกราคาสินทรัพย์เนี่ยมันแพงหรือเปล่า พี อี อะไรพวกนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าตัว เปอร์เซนไทล์ ของ สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ แปดสิบสอง ถือว่าสูงนะ แต่ยังไม่ถึง ร้อย เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ปี สองพัน ผลตอบแทนของตลาดเนี่ยนะฮะ มันน้อยเกินไปหรือเปล่า จากสภาวะที่ไม่ยั่งยืน เราก็จะเห็นได้ว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่า หนึ่งเก้าสองเก้า กับ สองพัน ก็ ร้อย นั่นเอง อันที่สามครับ มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าสูงมากครับ เพราะว่าอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยครับ แสดงว่าดัชนีตัวที่สามเนี่ย มันใกล้จะร้อยแล้วนะ มันใกล้กับช่วง หนึ่งเก้าสองเก้า กับ สองพัน เลย มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเยอะจริงๆ อันที่สี่ครับ คนมีความตื่นตัวมากน้อยแค่ไหน อันนี้อยู่ในระดับที่ แปดสิบห้า ก็สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ เขาขยายความเพิ่มนิดนึงนะครับว่าไอ้ แปดสิบห้า เนี่ยมันมีเคสจริงเป็นอย่างไร เขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยอารมณ์การเห่อเห่อนะจะเกิดขึ้นกับหุ้น ไอ พี โอ หรือว่าตัว สแปค นะฮะ สแปค นี่ก็เป็นวิธีการในการระดมทุนอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะ ผมก็อาจจะไม่ได้อธิบายซ้ำนะฮะ ส่วนใหญ่ สตาร์ทอัพ ชอบใช้วิธีนี้นะครับ ซึ่งไอตัว สแปค เนี่ยก็มีการกำกับและดูแลเนี่ยยืดหยุ่นกว่า เอางี้ คือยืดหยุ่นกว่าแบบ ไอ พี โอ มาตรฐานวิธีการจะดูวิธีการในการยื่นเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่ง หรือโดยภาพรวมถ้าจะวัดตัวดัชนีฟองสบู่ก็อาจจะบอกได้ว่ายิ่งมีหุ้น ไอ พี โอ เยอะหรือ สแปค ที่ยืดหยุ่นกว่าเนี่ยเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะบอกได้นะครับว่ามันมีบริษัทที่ไม่ค่อย healthy เข้ามาคือเก็งกำไรอ่ะจะว่างั้นก็ได้เข้ามาค่อนข้างมาก อันนี้ก็เป็นวิธีการวัดอย่างหนึ่งในมุมของคุณ Ray Dalio แต่คุณ Ray Dalio ก็พยายามจะบอกนะครับว่าแม้ว่าจะมีหุ้น ไอ พี โอ เยอะมีการเห่อมี สแปค อะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเขาลองเทียบกับในอดีตอย่าง dot-com boom อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าระดับดีกรีเนี่ยเห่อยังไม่มากเท่า เขาทำยังไง เขาบอกว่าเขาลองไปดูความรู้สึกเลยนะฮะ เข้าใจว่าคงมีการสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ด้วยเนาะของอานักลงทุนหรือว่าคนที่เป็นผู้จัดการหุ้นวิชาชีพรายต่างๆนะครับหรือพวกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเงินเป็นสถาบันการเงินเลย ผมเข้าใจว่าคงเป็นบริษัทที่ลงทุนเป็น fund manager หรือว่าคนที่เป็น ไอ บี ทำด้าน เอ็ม แอนด์ เอ โดยเฉพาะเนี่ยเข้าใจว่าน่าคงจะไปพูดคุย แล้วคนเหล่านี้ก็คงจะมีความรู้สึกที่ไม่ได้เห่อมาก ยังเฉยๆอยู่ เพราะมองว่าบริษัทเหล่านี้แม้ว่าจะเข้ามาในตลาดแล้วก็ตามทียังต้องรับแรงกระแทกจากเรื่องโควิด สิบเก้า อยู่ เขาก็พยายามจะอธิบายให้เห็นภาพนะว่าไอ้ความเห่อเนี่ยโดยสรุปแล้วในครั้งนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเห่อแหละ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกที่ยังกลัวๆกล้าๆกลัวๆหรือว่าประเมินไว้ความเสี่ยงค่อนข้างมาก ยังไม่เห่อมากเมื่อเทียบกับ dot-com boom หรือว่าในยุคในอดีตนะครับ ส่วนข้อที่ห้าครับเรื่องของ leverage นะครับเราก็จะเห็นว่าอยู่ที่ไม่ถึงตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ แปดสิบ ซึ่งถ้าไปดูในครั้งอดีตก็อย่างที่บอกก็เป็นเป็นร้อยเลยนะครับ เขาพยายามแสดงให้เห็นนะครับว่าปริมาณการซื้อ Single Stock Call Options สูงเป็นประวัติการณ์โดยที่สูงขนาดนี้ก็มาจากนักลงทุนรายย่อย ซึ่งนอกจากกลุ่มนักลงทุนรายย่อยแล้ว เราก็ยังไม่เห็นการซื้อจากเงินกู้ที่สูงจนเกินตัว พูดง่ายๆก็คือเมื่อดูตัวเลขทั้งหมดเนี่ยโอเคมันสูงแหละ แต่มันก็ไม่ได้สูงมาก คือไม่ถึงขั้นร้อยนั่นเองนะครับในดัชนีข้อที่ห้านี้นะครับ ส่วนในแง่ของการขยายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเรื่อง forward เนี่ยนะครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถือได้ว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยมากเลยนะ ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ไทยนะฮะอยู่หลักประมาณ ยี่สิบ สิบ ต้นๆ เท่านั้นเอง ก็ถือว่าข้อนี้เป็นดัชนีที่ถือได้ว่าอ่อนที่สุดในเรื่องของภาวะฟองสบู่นะครับ หัวข้อต่อมาครับที่อยากจะชวนคุยก็คือแล้วใน สองพันยี่สิบสอง เป็นยังไง เพราะคุณ Ray Dalio ได้มีการทำบทความนี้ออกมาเผยแพร่อีกครั้งนะครับในวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพัน ยี่สิบสอง แต่เขามีการสรุปก่อนว่าในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยมันมี implication ยังไงนะมีนัยยะยังไงในมุมของคุณ Ray Dalio ครับเขาสรุปอย่างนี้เขาบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมอยู่ขอบเหวว่ากำลังก่อตัวเป็นฟองสบู่แต่ไม่ถือว่าฟองสบู่สุดกู่กล่าวก็คือตัวเลขเปอร์เซ็นต์ทายอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหนักสุดมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือยังไม่สุดกู่และเมื่อมาดูเกณฑ์ชี้วัดต่างๆทั้งหกเกณฑ์นะครับเช่นอย่างที่ผมเล่าไปแล้วเนาะ สแปค เองการบูมของ ไอ พี โอ การซื้อแบบ ออปชั่น เป็นจำนวนมากนะครับก็จะเห็นว่าการไหลเวียนของเงินสดซึ่งมากอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยไหลเข้าไปอยู่ในตลาดของสินทรัพย์ต่างๆก็ทำให้สิ่งต่างๆนั้นตกเข้าข่ายในภาวะฟองสบู่และเขาแสดงให้เห็นนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนอยู่ในฟองสบู่บ้างและสร้างดัชนีชี้วัดหุ้นที่เขาจัดว่าเป็นกลุ่มหุ้นฟองสบู่หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับเราก็จะเห็นนะครับว่าหุ้นเหล่านั้นก็ฟองสบู่แตกจริงๆนะครับนั่นก็คือราคาร่วงลงมาเกือบหนึ่งในสามภายในปีที่แล้วเพียงปีเดียวขณะที่ถ้าเราดูหุ้นกลุ่ม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็แฟลตเลยครับค่อนข้างนิ่งมากเลยนะครับ ก็ชัดเจนแล้วนะครับข้อสรุปของคุณ Ray Dalio บอกว่าบริษัทด้านเทคโนโลยีที่ตอนนั้นกำลังบูมสุดๆเลย Tesla อะไรเงี้ยฮะ อยู่ในฟองสบู่ขนาดหนักในขณะนั้นและตอนนี้ก็ฟีบแล้วนะฮะได้เปลี่ยนไปแล้วเขาดูจากอะไรเขาดูพัฒนาการอื่นๆในตลาดเช่นการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของพฤติกรรมนักลงทุนรายย่อยที่เข้ามาเยอะๆหรือว่ามีการตื่นตัวมากๆเนี่ย ที่ทำให้เกิดฟองสบู่เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามันลดน้อยถอยลงแล้วความรู้สึกเห่ออะไรมันลดไปแล้วประกอบกับปัจจัยอื่นๆครับที่เป็นผลทำให้การขยายตัวของหุ้นสายเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้กลับมาเบิกบานมันไม่ได้กลับมาบูมเหมือนเดิมอีกต่อไปก็เลยทำให้ไม่ได้อยู่ในภาวะฟองสบู่อีกต่อไป แต่ก็ถือว่ายังไม่ถึงกลับไปสู่ภาวะยั่งยืนเท่าไหร่นัก ดังนั้นตอนนี้ครับเขาสรุปอย่างนี้เลยนะฮะ อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนก็เป็นไปได้สิ่งที่คุณ Ray Dalio พยายามจะบอกครับแสดงว่าตอนนี้ฟองสบู่มันเริ่มฟีบลงแล้วอ่า เริ่มอยู่ในสภาวะอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว แต่ ก็ยังไม่ได้บอกว่ามันยั่งยืนนะ ยังไม่สู่สภาวะเดิมเขาบอกว่าฟองสบู่ต่างๆจะใช้เวลานานนานเท่าไหร่ล่ะคำถามคือคนก็ถามว่าอ้าวคลายแล้วอ่ะมันดีขึ้นแล้วใช่ไหมงั้นฉันจะเข้าลงทุนแล้วเนี่ยทำไมยังไม่แนะนำล่ะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่รู้ฮะต้องไปดูในอดีตเขาบอกว่าอาจจะใช้เวลานานกว่าจะคลายตัวลงอย่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ครับใช้เวลาสองปีส่วนฟองสบู่ของ ดอท คอม ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี ส่วนใหญ่ครับราคาแพทเทิร์นแล้วกันเนาะจะลงดิ่งไปอย่างสุดกู่ ดังนั้นครับไม่ใช่ว่าหุ้นประเภทนั้นไม่ได้อยู่ในสภาวะฟองสบู่สุดขีดแล้วจะปลอดภัยเสมอไป เมื่อวัดจากวิธีของคุณ Ray Dalio จะถือไว้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในภาพรวมตอนนี้นะฮะยังคงมีราคาเหนือกว่ามูลค่าจริงอยู่ด้วยซ้ำประวัติศาสตร์ครับบอกเราว่าเมื่อฟองสบู่เริ่มแตกราคาเหล่านี้จะตกลงไปต่ำกว่าที่เป็นแทนที่จะกลับไปราคาเดิมอ่ะก็คือสภาวะนี้ยังยังไม่แน่นอนนะยังผันผวนอยู่นะฮะเราลองไปดูกราฟครับกราฟต่อไปนี้จะทำให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับกราฟแรกแสดงเกณฑ์ชี้วัดฟองสบู่เมื่อเอามาวัดตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่าเข้ามาสู่ สองพัน บูมนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูบริษัทที่เป็น Bubble Company เป็นอีกตะกร้าหนึ่งเนาะเอาฟองสบู่ของบริษัทเหล่านี้มารวมกันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจริงฮะฟองสบู่เนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญคืออยู่ในระดับที่ศูนย์แล้วเนี่ยอันนี้เห็นแล้วแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเหตุการณ์ภายหน้าจะเป็นยังไงเราลองไปดูอีกกราฟหนึ่งครับจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าโอ้โหผลตอบแทนเนี่ยมันต่างจากช่วงที่มันขึ้นไปถึงจุดพีคอะคือฟองสบู่กราฟแรกคือเทียบเอาเฉพาะเริ่มต้น สองพันยี่สิบ ที่สภาวะฟองสบู่เริ่มจะเกิดขึ้นเห็นได้เลยครับว่าถ้าเป็นบริษัทกลุ่มส่วนใหญ่ก็คือกลุ่ม tech เนี่ย bubble slide อย่างที่เขาบอกเนี่ยโอ้โหผลตอบแทนนี่ขึ้นไปสูงมากนะแล้วก็ลงมาค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่นิ่งๆพอสมควรอันนี้เป็นเหมือนกราฟภาคต่อจำกราฟอีกกราฟหนึ่งที่ผมเคยพูดได้ไหมว่าโอ้ยขึ้นไปตั้ง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่อันนี้คือภาคต่ออย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งนับศพฮะยังไม่จบนะฮะเพราะว่าพอผ่านปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงมาจนถึงปีนี้ เอาปีนี้แหละที่หลายคนบอกว่ามัน bear market ดูผลตอบแทนสิครับแย่เลย อันนั้นคือเทียบกับปี สองพันยี่สิบ เป็นจุดตั้งต้นนะลองไปดูกราฟหนึ่งจะยิ่งเห็นภาพครับเอาแบบ year to year เลย year to year ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เทียบกับปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง เทียบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โหอันนี้แหละครับเอาแค่ สองพันยี่สิบสอง ก็ชัดเจนแล้วครับว่าบริษัทที่เป็น Bubble Slide คือกลุ่มหุ้นฟองสบู่ติดลบนะครับพี่น้องก็คือใครที่ <laughs> ซื้อในช่วงที่มันผลตอบแทนมัน upside มันน้อยมากแล้วคือติดดอยนั่นแหละครับเอาว่ากันตรงๆมีใครเจอบ้างฮะก็เป็นแบบนี้เลยในตอนนี้ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กราฟมันก็จะไม่ได้ดีดมากคือไม่ได้ลงมามากขนาดนั้นผมว่ามันก็จะทำให้เราได้ได้เห็นภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับมาถึงช่วงท้ายครับผมเล่าไปแล้วเนาะดัชนีหกตัวมีอะไรบ้างผมพูดได้เห็นภาพในช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบโอ้โหฟองสบู่ สุดๆเลยมาถึงช่วงเมื่อกี้ก็คือช่วงประมาณ สองพันยี่สิบสอง มันเป็นอย่างไรคราวนี้เราลองมาดูครับว่าเอาปัจจุบันเลยเอาใกล้ที่สุดเลยก็คือพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง เป็นยังไงไอ้ Sell in May ที่เราพูดกันเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าเราดูจากตัวดัชนีตรงนี้เรามาดูกันครับจะเห็นเลยเดี๋ยวว่าดัชนีแต่ละตัวในพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ก็คือล่าสุดนั้นส่วนใหญ่แล้วกำลังคลายตัวในทุกดัชนีครับตลาดโดยรวมนะ ตลาดโดยรวมย้ำอีกครั้งถ้าดูตามกราฟนะฮะ หนึ่งถึงหก ทุกดัชนี อยู่ในช่วงที่กำลังคลายตัวแล้วครับพี่น้องแต่ถ้าไปดู Emerging Tech มีดัชนีตัวหนึ่งครับคืออันที่สองครับ ยังเกือบเป็นฟองสบู่อยู่โดยสรุปในปัจจุบันนี้พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา Ray Dalio เชื่อว่า หก ดัชนีชี้วัดภาวะฟองสบู่ กำลังคลายตัวเรียบร้อย เมื่อเห็นภาพจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ผมชอบที่คุณ Ray Dalio พยายามจะบอกนะครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตในประวัติศาสตร์ มันยังไม่กลับไปสู่จุดที่ฟองสบู่นั้นกลับมาในจุดที่ยั่งยืนแล้ว คือกลับมาสภาวะปกติแล้ว ในอดีตมันจะกลับมาครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางครั้งลงไปถึงศูนย์ แสดงว่าตลาดเริ่มกลับมาแล้ว แต่ในตอนนี้ครับยังอยู่ในช่วงที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ นั่นหมายความว่ายังไว้วางใจไม่ได้ แม้ว่าเราจะไม่ถึงขั้นฟองสบู่แตกโพละ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา แต่ในปัจจุบันมันยังไม่ลงไปสุด ความผันผวนยังคงมีอยู่ ความไม่แน่นอนยังคงเป็นไปได้ ฟองสบู่ที่เราเห็นว่ามันเริ่มฟีบมาแล้ว ไม่มีใครรู้ครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง นี่คือทั้งหมดนะครับที่ลองมาเล่าสู่กันฟังกับ หก ดัชนีชี้วัดภาวะฟองสบู่จากคุณ Ray Dalio ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็น่าจะทำให้ทุกท่านนั้นสามารถไปวางแผนในการลงทุนในการทำธุรกิจต่อไปได้ ใครมีคอมเมนต์ตรงไหน คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ชอบไม่ชอบเนื้อหาอย่างไร เราจะเก็บคอมเมนต์เหล่านี้ แล้วนำกลับมาพัฒนาเพื่อส่งต่อให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ